สวัสดีครับผมนี่ก็มาพบพ้อกันครับบ่าว M เช่นเคยครับผม วันนี้ก็มาพบพ้อกัน เป็น วิธี ปรับเหยื่อเก่านะครับผมวิธีปรับเหยื่อเก่าให้เป็น เหยื่อใหม่นะครับผม นะครับผม สำหรับนาๆที่ถามผมมานะครับผม เราจัดให้ครับ อันนี้คือ เหยื่อเก่านะครับผมเหยื่อเก่าของบ่าว M นะครับผม เอามาปรับครับเดี๋ยว สิไปเอาไปออกงานครับผม เหยื่อเก่านะครับผม เหยื่อเก่าตั้งแต่ประมาณ ต้นเดือนนะครับผม ต้นเดือน ประมาณวันที่ 1ที่2นี่แหละครับผมนี่ครับผม เป็นเหยื่อเก่าครับ <coughs> เพราะว่าบ่าว M สิ ปั่นเทื่อนึงสิใส่ไว้ เก็บไว้นะครับผมเก็บไว้ในถังสิใส่ได้ประมาณเป็นเดือนนะครับผมเพราะว่าบ่าว M บ่ค่อยได้ออกไม้นะครับผม <coughs> เดือนหนึ่งก็ประมาณสัก2เทื่อนี่นะครับผมก็เลยเหลือหลายนะครับผม อันนี้ครับ เหลือหลาย บ่าว M ขี้คร้านปั่นหลายรอบครับผม ปั่นรอบเดียวตกได้เป็นเดือนครับผม ไม่ต้องห่วงครับ สูตรนี้ครับผม นี่โตเป็นโดนแน่นอนครับ เดี๋ยวครับมาเบิ่งเลยครับผมมาเบิ่ง วิธีปรับเหยื่อ กันเลยครับผม อันนี้ ผมแบ่งออกมาแล้วครับจากเหยื่อเก่าที่เหลืออยู่ เหลือประมาณ2โลนะครับผมแบ่งออกมา ได้ประมาณโลหนึ่งครับผม นี่ครับผมอันนี้เหยื่อเก่าแล้วครับผม เหยื่อเก่า กินแห้งนะครับผมเหยื่อเก่าครับผม กับเครื่องเลยเครื่องเดือนแล้วครับผม แต่ต้นเดือนนะครับผม เราจะมาปรับ ใบตกปลามืออื่นมือฮื้อนะครับผมมือวันหยุดครับ ถ้าพอกันก็ทักทายนะครับผมเนาะ หมดคลิปแล้วก็ฝากน้ำนะครับผมนะ ฝาก กดไลค์กดติดตามบ่าว M น้ำนะครับผมนี่ครับผม <coughs> สำหรับสูตรนี้มันเป็นสูตรของบ่าว M เองนะครับผมเลย นะครับ เป็นสูตรของบ่าว M เองครับผม เหยื่อเก่า1 กิโลนะครับผมไม่ต้องใส่เอียงมากมายเปลืองครับผม นี่เลยครับผม รำหอมมะลินะครับผม ข้าวหอมมะลิอย่างดี รำมาผสม มาหลายอย่างครับ ประหยัดครับช่วงนี้ประหยัดกัน นี่ครับผม รำหอมมะลิ <coughs> แนะนำนะครับผม รำที่เอามาตกปลาควรที่จะละเอียดนะครับผม หรือเอาไปร่อนก่อนนะครับผม อย่าให้มีกากนะครับผม นี่ครับ เพราะปลาเกล็ดปลานิลมันนี่มันจะมักเป็นเหยื่อ ละเอียดนะครับผม นี่ครับผม นี่ครับ เหยื่อเก่า1 กิโลนะครับผม ต่อรำ1 กิโลนะครับผม อัตราส่วนบ่าวMสิเอาเป็น1 ต่อ 1เลยครับผม 1 ต่อ 1เลยครับ ค่อนข้างที่จะกินแห้งอยู่ครับผม ต้องบอกไว้เลยครับผม มันกินแห้งอยู่สักหน่อย นะครับ บ่ต้องเอาถิ่มนะครับผม สำหรับเหยื่อเก่าที่เหลือนะครับผม <coughs> เก็บไว้อย่าให้เป็นราครับผม ของบ่าวMเก็บใส่ถังไว้อย่างดีครับ ครับ คลุกเคล้าให้เข้ากันครับผม นะครับผม กลิ่นก็สิเริ่มดรอปลงครับผม จากกลิ่นแห้งๆนะครับผม อันนี้กลิ่นดรอปลงนะครับ เสียดายนะครับผม นานๆอย่าเอาไปถิ่มนะครับผม ปั่นกับมันทีละหลายร้อยครับ เข้ากันนะครับผม นี่ห้ำเป็นตัวซอย ให้เหยื่อเฮากินจากกลิ่นแห้งๆนะครับผม <coughs> ให้มันลดลงจักหน่อยนะครับผม ขออภัยนำเด้อครับ ที่เสียงบ่ค่อยชัดปานใดครับผม บ่าวMบ่ได้ใส่ไมค์นะครับผม บ่าวMเอาโทรศัพท์นี่ครับ นี่ครับผม สามครับผม คุกกี้นะครับผม คุกกี้เค้กนะครับผม นี่ครับ คุกกี้เค้ก นี่ก็เป็นโตซอยให้เหยื่อเฮา หอมอีกอย่างดี เป็นซอยจั่งใดล่ะ ซอยปรับกลิ่นเหยื่อเฮานะครับผม ซอยในเรื่องแบบ จากกลิ่นแห้งๆปรับให้มันดรอปลงได้กันครับ กลิ่นหอมครับผม ตัวนี้ครับ คุกกี้ บ่เน้นยี่ห้อนะครับผม ยี่ห้อใดก็ได้ครับผม บ่ต้องเน้นยี่ห้อครับ ได้หมด ขอให้เป็นคุกกี้นะครับผม มาใส่แล้วบัดทีนี้ บ่งั้นก็ ใส่ห้ำลงไปแล้วนะครับ คุกกี้บ่าวMแนะนำนะครับผม อย่าไปใส่หลายนะครับผม ถ้าตกปลาตะเพียนก็ใส่หลายได้ครับผม ครับ มื้อนั้นบ่าวMใส่หลายแฮงครับ ตะเพียนลุ่มครับ EP นี่ล่ะ EP <coughs> ตกปลาหมายธรรมชาติล่าสุดครับผม นะครับผม สายขาวลุ่มนะครับผม ปลานิลยังบ่ทันได้มาครับ สายขาวมาก่อนนะครับผม นี่ครับ หอมครับผม ครับปลาตะเพียนครับไม่ต้องใส่หลายครับ หลบสิ ใส่ปั่นป่วนครับผม นี่เป็น วิธีที่บ่าวเอ็มเฮ็ดประจำนะครับผมต้องบอกว่าเฮ็ดประจำครับผม ใส่สูตรนี้ประจำครับ ปรับเหยื่อครับ <coughs> ต้องใส่ อย่างที่ นะครับ นี่จะเลียทำไมมากวนครับพี่น้อง มากวนดีแท้ ครับ เข้าไม่เข้ากันครับ สนิทก็หอมนะครับผม กลิ่นหอมนะครับอิหยังนะบัด กลิ่นเริ่มหอมมาแล้วครับนั่นนะ ครับ เยื่อเก่านี่เป็นหัวเชื้ออย่างดีเลยครับผมต้องบอกไว้ก่อนเลยอย่าเอาไปทิ้งครับ สองอย่าง ลำคุกกี้ไปแล้ว นะครับผม นี่ครับ สุดท้ายครับ ตัวปรับของผมครับตัวปรับเหยื่อเก่าให้เป็นเหยื่อใหม่ครับผม นี่ครับกากมะพร้าวครับผมกากมะพร้าวอบแห้งนะครับผม นี่ครับยี่ห้อใดก็ได้ครับผม ยี่ห้อใดก็ได้ครับบ่เน้นครับบ่เน้น นี่ครับ อันนี้ก็บ่ต้องใส่หลายแล้วครับผม สายขาวก็มักคือกันครับ อันนี้ก็เป็นตัวซอย ให้เหยื่อเฮาหอมอีกตัวหนึ่งคือกันครับผมกับกากมะพร้าวครับผม นี่ครับผม ว่า ซอยในการให้เหยื่อเฮาแตก ไว้ครับ แล้วก็ส่งกลิ่นไปให้ปลาได้กินไว้นะครับผมนะ เพราะมันมีความมันนะครับผมกากมะพร้าวนะครับผม แต่เหยื่อเหนียวเอากากมะพร้าวครับผมเอาผสมเลยครับ แตกง่ายครับ ไม่ต้องใส่หลายครับ พอครับผมไม่ต้องไปใส่หลาย เปลืองครับ <coughs> นี่ครับหอมครับ นี่ครับ เพียง3อย่างครับผม เดี๋ยวผมจะทวนให้อีกเทื่อนึงนะครับผม ที่เหลือก็คลุกเข้าให้เข้ากันครับ ไม่ยากครับยังไงสูตรปรับเหยื่อเก่าให้เป็นเหยื่อใหม่ นะครับผม ง่ายๆนะครับผม นี่ครับหอมแล้วครับ พร้อมตกแล้วครับแค่นี้ เดี๋ยวบ่าวเอ็มสิทวนอีกทีนึงครับ ครับ วิธีปรับเยื่อเก่าให้เป็นเยื่อใหม่นะครับผม เยื่อเก่า1 กิโลนะครับผม ลำ1 กิโลนะครับ แล้วก็คุกกี้นะครับบ่ต้องใส่หลายครับ อันนี้อัตราส่วนกะกะเอาครับ กับกากมะพร้าวอบแห้งนะครับผม บ่ต้องใส่หลาย นะครับคือเบื้องต้นที่บ่าวเอ็มบอกนะครับ เพียงที่ว่าบ่ต้องใส่หลายนะครับผม นี่ครับผม ง่ายๆนะครับผม เดี๋ยวบ่าวเอ็มสิ เอาทิ้งไว้สักคืนหนึ่งครับผม เพื่อให้กลิ่นมันแตก ร่วมกันกับห้ำที่เราเพิ่งเอาไปผสมครับผม นี่ครับ นี่ครับคือวิธีของบ่าวเอ็มเองนะครับผม ก็ใส่มาหลายรอบแล้วครับใส่ประจำครับ สำหรับนาๆที่เบิ่งคลิปบ่าวเอ็มนะครับผม ช่วงท้ายคลิปนี้ก็ <coughs> อย่าลืมนะครับฝากกดติดตามให้บ่าวเอ็มนั่นนะครับผมทางช่อง YouTube บ่าวเอ็มฟิชชิ่งนะครับผมผิดพลาดประการใดบ่าวเอ็มก็ต้องขอโทษด้วยนะครับผมเนาะ ถ้าอันใดบ่าวเอ็ม เว้าเร็วไปหรือฟังบ่รู้เรื่องนะครับผมคอมเมนต์ลงใต้ช่องใต้คลิปผมได้นะครับผม ต้องกราบขอโทษไปล่วงหน้านะครับผม โอเคครับผมจังไดก็ เอาไว้พบพ้อกันในคลิปหน้าครับผม ว่า สิเป็นจั่งใดนะครับผมสิออกหมายครับเดี๋ยวสิส่งงาน ให้เบิ่งครับผมสำหรับคลิปนี้บ่าวเอ็มขอจบคลิปไปเพียงส่ำนี้ครับผมสวัสดีครับผม